สวัสดีค่ะนะคะพบกับเซลล์นะปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้มาเติมสต็อกนะคะรถเชิงพาณิชย์กันสักนิดหนึ่งนะคะรถที่อยู่ตรงหน้าลูกค้าคือ TOYOTA REVO นะคะ 2.4J นะคะ ปี 2016 นะคะ ราคา 429,000 บาทนะคะ ลูกค้านะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากทราบรายละเอียดและเงื่อนไขในการออกรถนะคะ ลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะ หรือเดินทางมาดูรถที่ร้านรถปฏิพัฒน์ก่อนได้นะคะ เรามีให้ลูกค้าเลือกมากมายนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมนะคะออปชันนะคะของรถเชิงพาณิชย์ในแบรนด์ของ Toyota สักนิดนึงนะคะว่าจะสวยสักแค่ไหนนะคะ รถคันนี้นะคะ TOYOTA REVO 2.4J นะคะ ด้านหน้าจะเป็นกระจังสีดำนะคะ กระจังเดิมนะคะ ยางใหม่4เส้นนะคะ คันนี้ใส่แม็กนะคะ ให้ลูกค้า4ล้อ หรืออยากใส่แม็กคู่หน้าด้านหลังกระทะผ่าก็ได้นะคะ กระจกมองข้างนะคะเป็นสีดำนะคะ มือจับสีดำนะคะ ตัวนี้นะคะใส่ตู้นะคะ2เมตร10ก็ได้หรือเมตร8หรืออยากใส่คอกอันนี้แล้วแต่ลูกค้าจะไปวิ่งงานเลยนะคะ สามารถคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันกันสักนิดหนึ่งนะคะ ว่ารอบๆคันจะสวยสักแค่ไหนนะคะ อ้าวนี่เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เราลงเล่มเอกสารให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เสริมแหนบให้ลูกค้านะคะ สามารถบรรทุกได้ไม่เกิน3ตันนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถไปวิ่งนะคะอ่ะตรงนี้สเปคนี้นะคะ ได้เลย นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะย้ำนะคะรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะคะรถที่อยู่ตรงหน้าลูกค้านะคะคันนี้นะคะคือ TOYOTA REVO นะคะ 2.4J นะคะปี 2016 นะคะราคา 429,000 บาทนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะฟรีค่าจัดค่าโอน 10,000 บาทนะคะน้ำมันเต็มถังนะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้านะคะจะชอบถามว่านะคะใช้เงินดาวเท่าไหร่นะแจ้งเลยว่าเงินดาวขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวนะคะ ย้ำว่าเครดิตดีฟรีดาวนะคะ ถ้าลูกค้านะคะอยากเดินทางเข้ามาดูรถนะคะร้านเราเปิดทำการตั้งแต่9โมงจนถึง6โมงเย็นเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ไม่มีวันหยุด นะคะ สามารถโทรสอบถามนะได้ที่ 065 598 9249 นะคะ 065 598 9249 นะคะ สอบถามเส้นทางนะคะ การเดินทางมาดูรถนะคะ หรือรายละเอียดและเงื่อนไขในการออกรถเอกสารที่ต้องใช้นะคะ ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดเราก็จัดไฟแนนซ์ให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้า นะคะ ตรงนี้นะคะลูกค้าอยากเปลี่ยนลายแม็กได้นะคะแม็กคู่หน้าด้านหลังกระทะผ่าก็ได้นะคะ เรามาคุยรายละเอียดกันสเปคที่ลูกค้าต้องการนะคะลายแม็กของทางร้านที่มีวางไว้ให้ นะคะอ่ะณย้ำนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ รถคันนี้คือ TOYOTA REVO 2.4J ปี 2016 นะคะ ราคา 429,000 บาทนะคะ ใส่ตู้ลงเล่มจดลงทะเบียนให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ สามารถออกไปวิ่งงานได้เลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากทราบรายละเอียดนะคะ add ID Line นะมาได้เลยนะคะที่ 0656989249 นะคะ สอบถามและคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ วันนี้นะคะณฝากรถคันนี้เอาไว้ในดวงใจกับลูกค้านะคะ ที่ชอบบรรทุกนะคะรถเชิงพาณิชย์นะคะ อยากได้นะคะ ติดต่อมาได้เลย นะคะ และเดี๋ยวดูซิว่าคลิปหน้านะคะนะจะมาแนะนำรถคันไหนให้กับลูกค้าอีกนะคะ ฝากลูกค้านะคะ ติดตาม YouTube กดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจในการทำงานให้กับน้าในทุกๆวันด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ